สวัสดีครับ คลิปนี้ ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม แล้วก็ ด้านหลังนะฮะเป็นหลัง ลายไม้มงคล ก็คือ เวลา กดพิมพ์พระนะฮะให้เนื้อหามวลสารกดแน่นในแม่พิมพ์ ท่านที่กดก็ได้นำเอาแผ่นไม้มากด นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะเพราะว่าเป็นการ จงใจใช้แผ่นไม้ที่มีลักษณะแบบนี้ มากดด้านหลัง เพื่อจะได้รู้ว่า พระ สมเด็จชุดนี้เป็นของตระกูลไหนเป็นผู้ กดพิมพ์พระนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ เนื่องจากพระสมเด็จยุคปลายจะมีการสร้างเป็นจำนวนมากเพื่อ ให้ครบจำนวนในวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นวาระของร.5 ของราช 2411 หรือวาระสำคัญ เช่น 2408 พิธีโกน พระโสกันของร.5 นะครับ พระสมเด็จยุคปลายนะฮะเอกลักษณ์ชัดเจนก็คือ มองดูการนั่งก่อนนะครับเราจะเห็นรูปหน้าแข้งพระบาทชัดเจน แล้วก็ฐานล่างสุดส่วนมากจะมีรอยยุบตัว ตรงกลาง ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ฐานสิงห์จะเล็ก นะฮะเล็กกว่าพระยุคกลาง แล้วก็ จะมีเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจก แล้วก็ฝั่งซ้ายองค์พระนี้นะ วงการพระเขาเรียกว่าเส้นวาสนา อันนี้จะเป็น ตัวที่เรามาดูว่าเป็นพระ ยุคปลายหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีข้อ1ก็ดูข้อ2ไม่มีข้อ2ก็ต้องดูข้อ3ข้อ4ไปนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ดูง่ายนะครับเป็นพระที่ มีการลงรักมาก่อน การลงรักในพระสมเด็จวัดระฆังนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื่องจากเป็นการถนอมเนื้อพระให้คงทนอยู่นานๆด้านหลังนะฮะในส่วนที่ต่ำเราก็เห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวชัดเจนนะฮะแล้วก็ยังมีเส้นลักที่ยังหลุดไม่หมด ฝังอยู่ ส่วนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาว แล้วก็เราจะเห็น ตรงเส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการม้วนตัวนะครับ ก็ถือว่าองค์นี้เป็นพระที่มีความงดงาม พุทธศิลป์ ยุคปลาย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มาดูขอบนะฮะ ขอบลักษณะแบบนี้นะฮะมีรอยปริรอยแยก ก็บ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ ตามรอยปริรอยแยก เราก็ยังเห็นเส้นลักที่ฝังอยู่ แล้วก็เห็นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ด้านในองค์พระ พระอุระนูนเด่นนะครับด้านนี้เราจะเห็นพระบาทชัดเจน ฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลาง เห็นเส้นพระศอพระศอก็สูงนะฮะ แล้วก็พระเกศทะลุซุ้มออกไป ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะพระเกศเราก็เห็นทะลุซุ้มออกไป ตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะ เราเห็นเส้นชายจีวรเห็นพระกัน แล้วก็เห็นปูนที่งอกขึ้นมา ในส่วนที่ลาดเอียง ไม่ว่าจะเป็นข้างพระเกศ ข้างแขนข้างเข่าใต้ฐานนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึก เส้นสายติดชัดเจน เรามาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ รูปนี้เป็นรูปของฐานล่างสุด ด้านขวานะครับ จะเห็นว่ามีการตัดเฉียงเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ฐานสิงห์นะฮะเล็ก แล้วก็มีความสูงบ่งบอกว่าเป็นการกดพิมพ์ได้ลึก รอบๆบริเวณ ก็เห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังเห็นมวลสาร เส้นซุ้มนะฮะก้อนนี้เป็นก้อนของผงพุทธคุณนะครับ งดงาม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นรอยแตกเห็นเส้นรักที่ฝังติดอยู่ เส้นซุ้มเส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการม้วนตัวเซตตัวเห็นก้อน สีขาวของผงสมเด็จของผงพุทธคุณนะครับตรงนี้นะฮะก้อนใหญ่ อาจจะเป็นชิ้นส่วนของพระสมเด็จที่แตกหักแล้วก็ถูกตำมาผสมใน เนื้อพระนะครับ ซอกแขน เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นชั้นๆแล้วก็เห็นรักที่ยังหลุดไม่หมด ติดอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเข่าด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร อันนี้เป็นรูปพระอุระเห็นซอกแขนทั้งสองข้าง พระอุระนูนเด่นการวางแขนงดงาม รูปนี้เป็นรูปพระพักตร์นะครับเห็นรอยแตกเห็นเส้นลักที่ฝังอยู่ เห็นพระกัน รอบๆบริเวณพระพักตร์ไม่ว่าซ้ายหรือขวา ก็มีปูนงอกขึ้นมาบนพื้นผิว รูปนี้เราจะสังเกตได้ว่ามีความสูงความต่ำนะครับ มีก้อนดินกำแพง มีเศษลักที่ฝังติด แล้วก็มีสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา รูปนี้เป็นรูปเส้นซุ้มนะฮะ ในเนื้อเมื่อเราซูมดูใกล้ๆ เราก็จะเห็นมวลสาร อย่างเม็ดนี้นะเป็นมวลสารสีแดง รอยแตกเก่าเส้นลักเก่าที่ฝังติดอยู่ เรามาดู รูป ด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้เป็นพระพักตร์นะฮะ ตรงนี้เป็นพระกัน เราเห็นเส้นพระกันอยู่เส้นเดียวนะครับ ซึ่งเป็น พุทธศิลป์ของพระยุคปลาย จำลองมาจากพระพุทธรูปองค์สำคัญนะครับ พระศอหรือลำคอตะกี้เราดูด้านข้างจะเห็นความสูงนะครับ พระอุระนูนเด่นงดงามวงแขนสวย ซอกแขนลึก ในส่วนที่ลาดเอียง เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นๆ เส้นชายจีวร เป็นตัวชี้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะฮะ เราจะเห็นพระบาทชัดเจนนะครับ พุทธศิลป์ช่างแกะได้งดงาม ฐานสิงห์ จะเล็กกว่าพระยุคกลาง ฐานล่างสุด เรามาดู มวลสารที่ซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะครับ ในส่วนที่ต่ำนะฮะเราก็เห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจน เห็นเศษลักเก่าสีดำๆเห็นเส้นลักที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ เนื้อพระมีการเซ็ตตัว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวพรรณเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ราบเรียบ เรามาดูด้านหลังนะฮะ สังเกตเห็นลักที่ยังหลุดไม่หมดในพื้นที่ส่วนที่ต่ำแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ ด้านหลังเป็นหลังลายไม้มงคล ก็ทำให้ พื้นผิวไม่ราบเรียบมีสูงมีต่ำดังนั้น ก็ต้องคอยปรับโฟกัสตลอดเวลา อันนี้เป็นดินสีฟ้านะฮะ ตรงนี้เป็นดินสีแดง เป็นดินกำแพงมีเส้นลักมีลักที่ยังติดอยู่ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนนะครับ แบบนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะฮะ เรามาหยดน้ำยาเช็คอิวแคนไซต์เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ แล้วก็ มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย ก็ถือว่าโอเคนะฮะ หยดน้ำยาน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมา เป็นเม็ดโตๆงดงามนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งนะฮะ มาดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มาดู ลักเก่า มาดูปูนที่งอกขึ้นมา มาดู มวลสารต่างๆ พระเกศนะฮะ ทะลุซุ้มออกไป ปูนงอกทั่วทุกพื้นผิวนะครับ สีสัน ก็หลายโทนสี ลดหลั่นกันไป บ่งบอกว่าเป็นการงอกที่ต่างเวลากัน จุดไหนงอกก่อนสีก็จะคล้ำนะครับ จุดไหนงอกใหม่สีก็จะขาวกว่า คราบของความเก่าเห็นชัดเจนนะตามซอกแขน พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีความงดงาม พุทธศิลป์จำลองมาจากพระพุทธรูปองค์สำคัญ โอเคครับสำหรับ พระสมเด็จองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ